นี่อ่ะตุ๊กตานี่เหรอ
กระจก
ไม่กระจก
กระจก กระจกเอ้ยอ้าว
อะไร
ใครวะ
กู
<laughs> ตกใจกันเองไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โห เดี๋ยว ซื้อกี่อันเนี่ย
อย่าง
ซื้อกี่อันเนี่ย
อ้าว
โอ้โห
สี่อันไง limit
ทับทับซ้อนกันอย่างเยอะ quest ถ่ายรูปผีวัด
ถือไม่ได้ว่ะ
วัดสรฟของผี ใช้เครื่องตรวจจับอันตรายหลบการโจมตีด้วยรูปปั้นพระคริสต์โอเค
แป๊บนึงถือไม่ได้
กูพกพระคริสต์กะ
ทิ้งของไม่ได้แล้วว่ะ
ใช่เหรอ
อ่ะถือได้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง รอโหลดก่อน
กูพกรูปปั้นพระคริสต์กันเลย มาช่วยถือไฟเอาไปตั้งมาเราเซ็ตของทุกอย่างของที่จะใช้เอาไว้ในบ้าน โยนไว้หน้าประตูให้หมด เดี๋ยวตั้งตั้งไฟ
ให้ตายเหอะ
ตั้งไฟตรงนี้ก่อนเลย
เมื่อกี้มันยังไม่เป็นเลย
อ้าวโอเค
ไม่มึงไปตั้งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะโดนไหมเนี่ยขั้นแรก ไม่โดนเนาะ
ไม่ต้องไปไกลตั้งแค่นั้นอ่ะเออ
โอเค
กลับมา
ของไปเอาของทุกอย่างมา เราต้องใช้หมด กระดาน กระดานแล้วก็อะไรอีกนะ เครื่องวัดอุณหภูมิใช่ไหม
ไอ้ตุ๊กตาวูดูด้วย
เนี่ยเราก็เซ็ตของรอไอ้เป้
ตัวกูยังไม่ขึ้นอีกเหรอ
ยัง
ยัง
ไหนวะ
มันกำลังเข้า
เข้ามาแล้ว
อันนี้ไงไอ้เป้มายัง
มาแล้วครับ
อ๋อไฟตาหนึ่งมีจำกัดจำนวนครั้งในการซื้อด้วยเหรอวะเนี่ย
ถูกต้องแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดจริงเลยว่ะ มากูซื้อเครื่องตรวจจับอันตรายมาแล้ว quest มีใช่ไหม เดี๋ยวซื้อเสียของ
มีต้องมีต้องจุดเทียนไหมบอก
เออมี
quest หน่อยว่ามีอะไรมั่ง
ไม่ไม่ต้องจุด
ถ่าย
วัด
แล้วมีอะไรมั่ง
รูป
quest
วัดเซ็นเซอร์
เออ
หลบโจมตีด้วยพระคริสต์
ใช่ ถือพระคริสต์กันไว้อะ มาเรามาเริ่มกันด้วยวัดอุณหภูมิกันเลย
อยู่นี่ครับ
เอามาจัดไป แล้วก็เซ็นเซอร์สรฟ
Ghost Show yourself
เซ็นเซอร์สรฟจัดไป เอ้ย เอ้า
อะไร
โดนลากใคร
quest อะไรเสร็จ
ตามมาหน่อยตามมาหน่อยกูไม่มีของกันแล้วด้วย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ตามไปแล้วกูช่วยยังไงวะอยู่ในลิฟต์เฮ้ยวัดแล้ววัดแล้ววัดก่อน
อยู่ในลิฟต์อยู่ในลิฟต์
อยู่เป็นเพื่อนกูก่อนเพื่อน
เฮ้ยเครื่องวัดอุณหภูมิกูแตก
ใช่เหรอ
ตัวนี้โหดจังวะ
เฮ้ยสัญ สัญญาณมันลงแล้วว่ะ เอ้ายัง
ไม่แวมไพร์ก็เจียงซีอ่ะโหดๆเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ ต้องหันหาใช่ไหม
เป้อยู่ไหนเนี่ยไอ้เป้ไปเอาของกันยัง
มันร้องไห้นะ
อยู่เอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งทิ้งกู
ร้องไห้เหรอ
เอ้า
กูไปซื้อของกันก่อน
มึงอยู่ไหน
ไปหมดเลย เอ้ย
มึงอยู่ไหน
อยู่ข้างในห้องตรงกลางไงเนี่ย
ก็วิ่งออกมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูวัดไอ้นี่อยู่สรฟอ่ะ
อุณหภูมิได้เท่าไหร่นิว
ร้องไห้เหรอ
อุณหภูมิไม่ได้วัดกูวัดเซ็นเซอร์
แม่งกูเดินไปวัดนิดเดียวอ่ะมันเอากูเลยอ่ะ
เอ้ยมันมีเสียงอะไรด้วยวะ ห้องมันเปิดได้
นิวเดี๋ยวโดนลากนะเว้ยเฮีย
โอ้ยห้องมันเปิดได้นี่หว่า มึงพร้อมยังไง
ลากมาของตกนะเว้ยจะบอกให้
เอ้ยเอ้ยสัญญาณขึ้น
เท่าไหร่
เออไอคือไอเครื่องเนี้ยเจ๋งดีว่ะ
เครื่องอะไร
เนี่ยเครื่องเนี้ยที่เราตั้งไว้อะ
ไอ้เครื่องกันอันตราย
เนี่ยถ้าขึ้นสีส้มคือมันจะโจมตีเรานะ
หรอ
ใช่อ่ะ
ถ้ามันขึ้นสีแดงคือมันจะเข้าเลย
เขียวคือ
ถ้าเขียวคือเขียวคือไม่มี
เขียวคือเขียวคือปลอดภัย
ใช่
แดงคืออันตรายจัดๆแล้วแหละ
เมื่อกี้ส้มแม่งเล่นกูเลย
เอ้ยมามาช่วยวัดเซ็นเซอร์กันนี่ไปใครไปไหนลงใต้ดินมีคนหนึ่งวะ ใครลงไปอ่ะ มามาช่วยดิ
กูลงใต้ดินไปหารอยเท้าไง
ห้องนี้ห้องนี้
Ghost give us a sign
Ghost show yourself
นี่ give us a sign ปุ๊บมันทำเสียงโทรศัพท์ให้กูเลย แบงค์บนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ครบกันโอ้ยหนังสือลอย หนังสือลอย เอ้า วิ่งมาชน
ไป
ไอ้เป้อยู่ไหนเนี่ยไอ้เป้หาย นี่ใครวิ่งตามกูไอ้เสือ
รอยเท้าอยู่
เจ็ดองศาหก เจ็ด
เอ้ยเครื่องขึ้นเครื่องขึ้น
เจ็ด แปด
เครื่องวัดอุณหภูมิวัดยัง
ไอ้เป้มันวัดแล้วอะได้เท่าไหร่
ได้ประมาณห้าถึงแปดอ่ะ
ห้าห้า ลบห้า ห้าถึงแปดบวกสิบเหรอ
บวกสิบ บวกสิบ อืม
บวกสิบถึงบวกสามสิบ
เฮ้ยไม่ดิ เฮ้ยนี่ไงลบแล้วลบแล้วศูนย์แล้ว
โอ้โหแตกระเบิดด้วยเฮ้ย
โอ้กูโดนอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตามหน่อยตามหน่อยใต้ดิน
เดี๋ยว
โอเคโอเคลงไปลงไปลงไป กำลังลงไปกำลังลงไป
เสือไม่มี ไม่มีไฟฉายใหญ่เหรอวะ เดี๋ยวกูวัดด้วยกูวัดด้วย
แค่มา
ห้องไหนวะห้องไหนวะ
กูต้องกูต้องขึ้นไปเอาของเพื่อน
ไอ้เครื่องเซ็นเซอร์นี่มันวัดยากเหมือนกันนะเนี่ย มันไม่ค่อยคงที่ว่ะ
โอ้ยมันจะเล่นกูอีกแล้ว
ไอ้เป้มันไปทำอะไรมันวะ <laughs> ทำไมทำไมมันเล่นแต่ไอ้เป้วะ เฮ้ยโอ้สัญญาณ
ก็กูคุยกับมันอ่ะเนี่ยมันฟืดฟืดใหญ่เลยอ่ะอุณหภูมิประมาณลบห้านะ
อุณหภูมิประมาณลบห้า
ลบห้าลบห้าประมาณสองหนึ่งถึงสองป่ะไม่ถึงสามความมืดโปรโตไกด์มีโปรโตไกด์กับความมืด
รอยเท้ายังไม่เจอนะ
มันอยู่
เฮ้ยกูไม่มีของกันมันทำมันเล่นของกูแตกหมดเลยอ่ะ
อุณหภูมิวัดได้แล้วใช่ไหมสรุป ลบห้า
ลบห้า
ถึงบวกห้า รอยเท้าเจอไหมเสือ
เจอ
เจอเป็นอะไร
เจออะไรเลย
<laughs>
แบงค์บนไหม
ไปไปไปต่อไปต่อ
ใครถือไฟอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไฟ เอาไฟไหนไฟเนี่ย
กูถือเองกูถือเองกูถือเอง
ซื้อไม่ได้แล้ว
กูจะวัดไอ้นี่ให้อ่ะไอ้อนุภาคอ่ะ
ไป
มานำหน่อย
จะไปวัดข้างบนใช่ไหม
ใช่มีของกันใช่ไหม
มีมีมี
เออมี
มีพักคิดด้วย
โค้ด Are you here? โค้ด
หมอขอตรวจอนุภาคหน่อย
ใครปิดไฟวะ
นี้ผมเจอตุ๊กตาสื่อวิญญาณแล้วนะเก็บมีใครเก็บได้ไหมท้าทายมันหน่อย
ขโมย ขโมยไปไว้ในรถได้ไหม เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ข้างล่างว่ะ เปิดไฟได้ไหมห้องเนี้ย ไม่มีสวิตช์ด้วย อ้าว ห้องเดิม เดี๋ยวอันนี้
เดิมห้องเดิมมันเชื่อมกัน
อันนี้หลอกอ้าว มันจุกว่ะ
กูเจอกูว่าน่าจะเป็นแวมไพร์
ใช่เหรอ
เพราะว่ากูเห็นผมไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อกี้เจอเงา
ใช่ใช่
โปรโตไกด์เปล่า
ใช่เสี่ยงจี้ป่ะ
ไม่น่าใช่มันเป็นผีผีผมผมสยายสยายอะ
งั้นลงมาข้างล่างก่อน
โอเค เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้กัน นี่ลงไปข้างล่างน่าจะเป็นคุกป่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องลงไปอีกต้องวัดอุณหภูมิใหม่ถ้าอย่างนั้นอ่ะเพราะมันเล่นกูแตกแล้วอ่ะแตกแล้วแตกอีกอ่ะ
ไม่เป็นชั้นหนึ่ง
เออ มันวัดไม่ได้อะ อุณหภูมิอะ ยังไม่
มันได้แค่ลบศูนย์เองอ่ะ
ยังไม่คงที่เลย เสือ คุย มึงคุยวิทยุกับผีดิ
กูเอง
คุยลอยเป้เนี่ย เครื่องเนี้ย คุยดิ
We catch you
โอ้โหมึงคุยอย่างงี้เหรอ
เออ
<laughs>
What we catch you Show yourself เออ
เฮ้ย
นี่คือวิธีการคุยของมึงใช่ป่ะ
เฮ้ย
เสียงโหยหวน
โหยหวนมันร้องว่ะ
Show yourself โหยหวน
ร้องไห้ร้องไห้
โอเคเครื่องรับวิทยุเป็น
โหยหวน เฮ้ยโหยหวน
เป็นร้องไห้เหรอ ต้องร้องไห้
ใช่ ดอก
โอเควูดวน
โพสเทคอบอร์ด จากอุยจ้าไหมยูโนอุยจ้าอุยจ้า อุยจ้าหรือจะอุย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 
ไม่ขึ้นเลยอะอุณหภูมิอะ
มึงดูดิผีมันไม่มาเล่นเลยเนี่ย
Ghost show yourself
โพส
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงนี่ไงเจียงซีเจียงซี
ยูโนยูโน
เฮ้ยเสี่ยงจี้จริงด้วย
โอเค
เสี่ยง
ว่าต้องมีตายสักคนแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเป็นเจงซีไหมไม่
ไม่มีไม่มี
ไม่ต้องเขนมันไม่กัน
เสี่ยง เสี่ยงจี้มันจะเล่นเราแล้ว
ซีเหรอเห็นเห็นเงาเป็นเจียงซีใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่เห็นเห็นแล้วเห็นตัวแล้ว
แต่อุณหภูมิ
โปรโตไกด์ตอนนี้แปลว่าผิดอะดิ
อุณหภูมิยังไม่ใช่ อุณหภูมิไม่ใช่ยังวัดไม่ได้
ไปเดินเดินเดินวัดต่อ ไอ้วูดูกับไอ้นี่ยังไม่ได้เนาะกระดานอะ
กูดูยังไม่ได้
นิวกูว่านะ
เออ
เซนเซอร์มึงผิดด้วย
เฮ้ยงั้น
เซนเซอร์เหรอ
ควรซื้อทูบลำคนละอันทูบลำมันกันผีได้
ทูบลำเหรอ
ไม่เป็นไรกูใช้ระเบิด
อ่าถ้าเป็นเจียงซีทูบลำน่าจะกัน
แต่ quest มันให้ใช้เอ้ยไอ้เป้ของกูไม่ผิด วัดสอรอฟออ่ะผ่านแล้วนะ ในบอร์ด
ผ่านแล้ว
ในบอร์ดขึ้นสีเขียว
มันผ่านแล้วแต่มันแต่มันไม่ไม่ใช่ไงเพื่อนเจียงซีมัน
โอเค
เจียงซี
โอเค
เป็นผีเอเชียเว้ยต้องใช้ทูบลำ
มันไอ้นี่อ่ะ
ทูบลำเหรอ
อืม
จัดไปทูบลำ
โอ้ยโอ้ยเครื่องแดงแล้วอ่ะ
ติดตัวกันเลย
กูตายช่วยด้วย
ฮะ
ตายเลยเหรอ
ยัง มันมีของมีของกันไหมเหรอ
ลบศูนย์ ลบหนึ่ง นี่ไงนิวเครื่องมึงห้าเลย
ไหน ทิ้งไปแล้วเหรอ
ห้าเลยอ่ะ
เดี๋ยวคนละเครื่องกัน
ของกูอ่ะลบศูนย์
เนี่ยนะเครื่องเนี่ยนะ
ไงกันแน่
ใช่เมื่อกี้ห้าเลยกูเห็น
ยังไงกันแน่สรุป
อ่าห้า
หัวฟอคือห้าเครื่องวัดอุณหภูมิคือเท่าไหร่
สรฟคือห้า
ศูนย์ลบห้า
เนี่ยเจียงซีแล้วเนี่ย
เออ
ไม่ทิ้งร่องรอย
รอยเท้าไม่มี
อานับอนุภาค
ภาพอยู่ที่กู
เฮ้ย
อ่า
มันจะเล่นเราแล้ว
ถือทูบลำ
เฮ้ย เฮ้ยมันลากกู
เฮ้ย คนคนกูตามกูตาม
โอ้โดนลากโดนลาก
ไปไหนอะนิว
โอ้
ไหน
ไม่นะ มันพากูมาเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยห้องมืดชิบหาย
ไหน
เฮ้ยไอ้นิวอยู่ไหนอะ
ตกด้วยนี่
ใต้ดินนี่ไงเห็นพวกมึงแล้ว
เออ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
<laughs> ของกูหล่นหมดเลยต้องออกว่ะ
ออกมาออกมาออกมา
ต้องออกก่อนไม่มีของกันเอ้ยมีเงามีเงามันโดนเดี๋ยวเดี๋ยวของนี่ไง
ไป ไป
ได้แล้วได้แล้วได้ของแล้ว
เออเก็บ
<laughs> ของกูอยู่นี่หมดเลย
แต่ถ้ามันลากของก็จะตกอืม
มันจะจับเราอีกแล้วมั้งเนี่ย
เครื่องยังวัดไม่เสร็จเลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ๊ต we cash you
เครื่องนี้มัน จะดังจ้วงจ้วงจ้วงเลยอะเมื่อกี้
we cash you
นี่มันมันมันสีนี่อยู่สีเขียวอยู่
we cash you
อืม
ไอ้นี่นี่นี่ไงนี่ไง
ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน
โอเค
โอเคและยังซียิงอยู่ด้วย
อนุภาค รอยเท้าอ่ะไม่มีใช่ไหม
ไปเท้าไม่มี
ไม่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งกระดานอะ
ไอเจียงไอเจียงซีไม่เคยทิ้ง
การวิญญาณยังไม่เห็น
กระดานวิญญาณกูโยนไว้แล้วอ่ะเนี่ยโยนไว้ตรงนี้ป่ะใครเอาไปวะ
เดี๋ยวกูจะไปวางใกล้ๆมัน
อ๋อกระดานวิญญาณอยู่ไหนเอ่ย
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
โกด กิฟต์อัตไซ
เสือวูดูมาก็ได้
โกด
โอเค
กิฟต์อัตไซกระดานวิญญาณใช้ไม่ได้
กระดานวิญญาณใช้ไม่ได้
ไม่น่าใช่มันน่าจะยังไม่เล่น
เออ
Ghost take a voodoo doll Ghost take a voodoo doll Ghost take a board
เฮ้ยโอ้มันมาอีกแล้ว
มา
แดงเลยเครื่องแดงแล้ว
มันจะลากใครวะเฮ้ยโอ้โหกันได้
ใคร
กูโดน
รำใช่ไหม
กูโดนได้เออใช่เหลือเส้น
คือผู้รำอยู่ใช่ไหม มันกันเจียงซีได้มันเป็นของเอเชีย
เหลือเส้น เหลือเส้นเดียวแล้ว
แต่เหลือเส้นเดียว
ไอ้กันได้อีกครั้งยังไง
มันกันได้สามครั้งเหรอ
มึงเห็นเชือกที่ผูกป่ะนั่นแหละคือจำนวนครั้งที่กัน
เพิ่งรู้นะเนี่ยคิดว่า
แต่ quest มีให้กันด้วยพระคริสต์ด้วยนะ
Ghost a voodoo doll Show yourself Show yourself Take a voodoo doll Ghost Are you no เอ่อ Are you ready กระโตกระโตโดนไลแดดอ้าวมาเลยว่ะ
มาเลย <laughs> หมดมาเลย มันเล่นกูเยอะวะเนี่ย
แม่งชอบเปลี่ยนของ
เฮ้ย โอ้กูโดนอีกแล้ว มันมันลากกูมาห้องเดิมเลย
ลากต่างห้องเลยเวน
เออ มันลากกูมาห้องเดิมเลย
เกห้องนี้น่าจะมีอะไรสักอย่างแหละ
อันนี้อันนี้คือเหลืออะไร อันนี้คือวัดอะไรอยู่วะ
อ๋อ <coughs>
ห้องห้องตรงไหนวะเนี่ย
เปิดไฟยังไงอะห้องเนี้ย
เปิดไฟห้องนั้นรอเลยดีกว่าไหมเผื่อมันลากไอ้นิวไป
เหลือกระดานเหลือกระดานใช่ไหมกระดานกับไอ้นั่นอะ
ใช่กระดานยังไม่เล่นเลย
ตุ๊กตาวูดูแสดงว่ามันไม่เล่นก็ติ๊กว่าใช้ไม่ได้หรือเปล่า เพราะมันไม่ยังไม่ขยื่นเลยนะกระดานอะ เฮ้ยมันจะเล่นกูอีกแล้วเนี่ย มันจะไอ้นี่กูอีกแล้ว อ้าว ใครกันนะใครโดนอะ
กู
โดน
ไอ้เป้โดนไอ้เป้อยู่ห้องไหนวะเนี่ย
อยู่กับพวกมึงนั่นแหละ
อ้าวเอาอยู่ครบ
อ่านี่นี่นี่กระดาน
กระดานเลื่อนแล้วกระดานเลื่อนแล้ว
ไหนวะเออ
ซ้ายและขวา
มันเล่นแล้ว
ฝั่งไปอีกฝั่ง
นั่นพี่
ไอ้เสี่ยงไอ้เสี่ยงจีนี่มันมันมาบ่อยมากเลย
อ๋อละ
โค้ด
ใช่ใช่
เทควูดูดอโค้ด
บางทีมันมันตึงอยู่
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โค้ดเทควูดูดอโค้ด
เฮ้ยสีจะสีแดงแล้ว เขียวแล้ว God take a voodoo doll เอ้า
Ghost take a voodoo doll มาอีกอะ
โอ้ทักปุ๊บทักปุ๊บแม่งเล่นกูเลย <laughs> มันจะเล่นกูแล้ว
Ghost Are you ready เจกเจกโตโตโตไลแดก
ว่าเอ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 
โอ้ยเอ้ยกูโดนกูโดน โอเค
นี่ไงมันยืนตรงหน้าแล้วว่ะ อ้าวหายไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยทุบแตกเลยว่ะสามอันนะ
เฮ้ยมันยัง มันหายไปแล้ว
ทุบแตก
ทุบแตก
ไปซื้อก่อน
เทควูดูดอโค้ดโค้ด
เออแตกเลยสามอัน
เฮ้ยอยู่ไหนอะเฮ้ย มันโผล่มาตรงหน้าตลอดเลยวะ
เป็นเฮียอะไรนักหนาเนี่ยกูบอกให้ take a voodoo doll วูดูดอ
<laughs> ไอ้สัตว์ สงสัยมันไม่เล่นว่ะเอ้ามันจะมันจะเล่นกูอีกแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยมันไปนู่นแล้วว่ะ มันไปตรงบันไดแล้ว
นิวมึงเอากล้องไปถ่ายเลย ก็ได้นะ
Ghost suck my dick lick my ass Ghost suck my dick lick my ass
ไอ้เวร
โอเคมันมาแล้ว จะเซตหยอกเลย
มันน่าจะ มันจะเล่นกูอะดิ
จ้องจะเล่นกู
มัน
จ้องจะเล่นกู
มันจะเล่นกูอะดิ ไม่โดนไป รอด
โดน นี่ว่า you are noob
เฮ้ย
you are noob you are noob
นี่ไงเต็มหน้า
เออถ่ายเออเออ
เอ้า โอ้โห
โอเคเจ๋ง
เดี๋ยวเปลี่ยนทันเกือบตาย
เออเกือบเป็นศพอีกแล้ว
เออ
เกือบเป็นแคสเปอร์
ไม่ตอนแรกกูถ่ายรูป
ถ่ายติดไหม
<laughs> ไม่รู้อ่ะ ต้องไปดูที่รถ quest อะ
ไปเหลือ quest อะไรมั้งเนี่ย quest กระดานเราทำเสร็จหมดยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอซื้อซื้อธูปใหม่กันกูจะตายละอีกนิดนึงกูไม่รอดละ
อะไรอะอะไรอะรูปปั้นด้วยพระคริสต์เหรอ
นี่ไงถ่ายรูปแล้ว
ข้างบนคืออะไรกูอ่านไม่ออกอ่ะ
แต่มันไม่เล่นตุ๊กตาวูดูอะขาดอันเดียวเนี่ย
ใช่มันยังไม่เล่นเลย
มันมันไม่
แต่เดี๋ยว
ว่ามันอาจจะไม่เล่นก็คือใช้ไม่ได้
เออมันไม่เล่น มันไม่เล่นหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูจะทำให้มันเล่นเอง
อ้าวเดี๋ยวซื้อกิจมาอีกแล้วเหรออ่ะจัดไปจัดไปกระทืบมัน
Ghost take a voodoo doll
เอาว่ะ
อ่าเอ้ยไม่มันไม่เกิดอะไรขึ้นวะ
เกิดนี่ไงไม่ไม่
ไหน
Ghost
ได้ยินเสียงเหรอ
take a voodoo doll
ไม่มันมันเสียงของกิจเว้ยมันไม่ใช่เสียงของไอ้นี่ไม่ใช่เสียงของเซี่ยงจี้น่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอ้ามาวะ
เนี่ยมาแล้ว
มันโมโห
แปลว่าผีเขาจ้องจะเล่นคุณ
เดี๋ยวไม่มาวะมันไม่เล่นวูดูใช่ไหม
บอกให้เล่นวูดูไอ้เวนี่ไม่ให้เล่นกูเอ่อติ๊กไปว่าวูดูใช้ไม่ได้ก่อนแล้วกัน
โอเค
จะเป็นเจียงซีรุ่นพี่เป็นกังวลนะ
ตุ๊กตาวูดูใช้ไม่ได้ ใช่
โอเคไอศักดิ์สิทธิ์เกลือเชิญวิญญาณผ่านกระจกต้องสาปไม้กางเขนเกลือไฟแสงจ้าแปลว่า
ใครใครเตรียมเกลือมาแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันจะเล่นอีกแล้ว
นะแล้วมันบอกว่าเออเออทูบทูบมันกันได้นี่หว่า
ไม่มาว่ะ
ไม่มาไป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 
ไหน อันแรกเกลือเอ้ยไฟศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ต้องจี้นะอันเนี้ย
จี้เหรอไม่ใช่ปลาใส่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ก็กดซ้ายไงคลิกซ้าย
ปลาใส่มันเนี่ย
ผีจับแล้วก็กดซ้ายเออเมื่อวานกูตายแบบว่าถือไว้เฉยๆนึกว่ามันจะป้องกันเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวของเต็ม
quest วูดูผ่านปะ
วูดูเดี๋ยวนะ
ไม่
มันไม่เล่นวูดูไม่ใช่เหรอแต่พวกกู
ไม่เล่นไม่เล่น
พวกกูกดไอ้นี่แล้วเนี่ย
นานละไม่เล่นสักทีกูจะเล่นมันแล้วเนี่ย
<laughs> มันไม่ยอมเล่นวูดูอ่ะเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันเอ้ยมันล็อกประตูไม่ให้กูเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูตาย
ไม่ตายมีของ
นิวปลามันนี่นิวปลามันนิว
ไหนอะไม่มา ไม่แต่ถ้าถ้ามันลากกูปาไม่ได้ไม่ใช่เหรอเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่
มาวะ
มันก็โจมตีไม่ได้เหมือนกันถ้ามันลาก
นิวลงแมงล่างไป
ข้างล่างอะ
นำเลย
Ghost we catch you you see my hand
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่ามันจับกูเฮ้ยนั่น
ใครโดนอะ
ไอสัตว์เอ้ยธูปแตกเลยเมื่อกี้มันคิดว่า นึกว่ามันจับกูกูก็เลยเอาไฟจี้มันที่ไหนได้มันแค่โผล่มาตรงหน้าเฉย
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยเอ้าหายไปแล้ว ปาได้ป่าวะ เอ้า
ไม่ได้เรียบร้อยนิวตาย
ไม่ตายมีของกัน
<laughs>
<laughs> เสียฟรี เสียฟรี
ๆเหี้ยไฟมันมีจำนวนจำกัดด้วยนะเว้ย
เอ็กกับวูดูดอโกด
เอ้าไอ้เป้โดนแล้ว
แม่งล็อกประตูอ่ะ
<laughs> ไอ้เป้โดนแล้ว
เอ้ยมันล็อกประตู
กูตาย
ไม่ตายหรอก
ไม่มีของกันด้วย
เดี๋ยวต้องซื้อครบครบไฟใหม่ ไฟศักดิ์สิทธิ์ โอเค
เองมากูให้มันจับกูเลย Ghost we catch you yourself see my hand you know holy fire
มาแล้วเสือ เครื่องร้อนใหญ่เลยเฮ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันจะจับใครจับไอ้นี่นะ
ปาได้เหรอวะ
ยายายาเออนั่นแหละถูกต้อง
เรียบร้อย เรียบร้อยโดนกูไปหนึ่ง
เกลือเกลือต่อไปเกลือ
เสีย ไฟมึงใช้ไม่ได้แล้วเพื่อนเกลืออะไรวะเกลือธรรมดาเหรอ
เออ บอกเกลือธรรมดาไม่ได้เกลือศักดิ์สิทธิ์หรือเกลืออะไร
เกลือที่เอาไว้แปรงฟันอะ
เดี๋ยวไม้กางเขนกูเอง
เอออย่างนี้ก็ใช้ซอสได้ดิ
เกลือมันใช้เกลือธรรมดา เสร็จแล้วอัญเชิญวิญญาณผ่านกระจกคำสาป
เออต้อง
ไม้กางเขนเหรอ
เอากระถือกระจกไว้ไหม
ใช่ต้องขึ้นไปเอากระจก
เดี๋ยวจะให้ไอ้นิวขึ้นไปเอากระจกคนเดียวนะ
อ่าแล้ว ไม้กางเขนแตกด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โห แล้วไอ้เป้ไม่ขึ้นไปเอาวะ
กางเขนกูแตกด้วยอ่ะ
ไม่ทดสอบไงทดสอบความกล้าไงอุ๊ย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 เออขอโทษขอโทษขอโทษ
นี่ไงทดสอบความกล้านี่ไง
อะไรโดนอะไรโดนอะไร
ขอโทษ
<laughs> นี่ไงทดสอบ
แม่งปิดประตูอีกอะ
ใช่
ขยันปิดประตูจริงเหี้ย
เออ ขยันจุกปิดประตูนะ ประเด็นคือด่านเนี้ยไม่เคยเห็นกระจก
โอ๊ต you know salt เค็มแต่ดีไหม
<laughs> เฮ้ยมันอยู่ตรงบันได
you know
มันอยู่ตรงบันไดเพื่อน
มาดิมาดิอีเวนต์มานี่มาดิมาดิมาดิกูวิ่งหาเลยอ่ะมาดิ
ลงไปใส่มาดิลงไปใส่มาดิ
ให้มันจับมันนี้วิ่งไปใกล้ๆให้มันจับดิ
ดิ
ต้อง
ดิ
กูว่าเห็นมันต้องวิ่งใส่ว่ะใช่
นี่ นี่นี่ไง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 
ให้มันหันมาล็อก
วิ่งเลยมาดิ
ให้มันหันหันมาล็อกตัวเราอะ
เลย
เดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีก
นี่ เอ๊ะ
เออ
ไปหากระจก
โอเค
กูว่า
นิว
เกลือ
กูว่าต้องวิ่งใส่กระจกอยู่ไหน
ภารกิจหาภารกิจหากระจกต้องให้นิวทำคนเดียว
อ้าว
เอา
กระจก กูไม่เคยเห็นกระจกกระดีดานเนี่ย
โอเคนิวต้องทำภารกิจนี้คนเดียวนะครับ
อ้าวโอเค
คุณผู้ชมครับ นี่จะเป็นการทำภารกิจครั้งแรก
เออ
โอเคครับ
มันก็ตายอยู่หรอก
นิวอาจจะเจอปาฏิหาริย์อุ๊ย
อ้าว
นิวอยู่ไหน
อยู่ในห้อง นี่เลยครับ ผมหากระจกอยู่ซึ่งผมไม่เคยเห็นกระจกอยู่ตรงไหน เออ เดี๋ยว
เข้าไปในห้องหรอกแค่ชะโงกชะโงกมองดูก็เห็นแล้วมันเป็นไอเขียวๆ
ใช่เหรอ
เออเป็น
โอเค
อืม
ควัน
จัดไป
คุณผู้ชมครับ
โอเค นี่อ่ะตุ๊กตานี่เหรอ
กระจก
ไม่กระจก
กระจก กระจกเอ้ยอ้าว
อะไร
ใครวะ
กู
<laughs> ตกใจกันเองไอ้เหี้ย
เฮ้ย มันจะเล่นกู
ย่ออีกแล้วเซ็ตย่อ
มาดิ
เอ้ย
อ้าวหาย
ตกอยู่ในคุกเปล่าหรือไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหากัน
ในคุกเนี่ยเชื่อกูดิ
ผีมันอยู่ใกล้ๆนี่หว่า ของลอย ลอยไปก่อน
ลอยของลอย
ลอยไปก่อนลอยอยู่นั่นแหละนี่ไงกระจก เจอแล้ว
เออนั่นแหละถือมา
ไหนขอส่องหน่อยดิ เอ้ย
เจอตัวปะ
เอ้ยมันอยู่ตรง <laughs> มันอยู่ตรงหน้า
ไอ้นี่ไง
นี่ไงกูจุกใส่กูทิ้ง
ไอ้นิวไอ้เวนเดี๋ยวมันกัดมึง
ไหนอะไม่เห็นโดนเลย
กระจกผ่านยังวะ
เหี้ยเอ้ย
กระจกอยู่ไหน
ไม้กางเขนไม้กางเขนมันเมื่อกี้มันจับกู
เอ้ย มันอยู่หลังพวกเรา <laughs> มันวิ่งตามหลังไอ้เป้
เนี่ยกระจกผ่านแล้ว
เหี้ยเอ้ยกูตายว่ะ
อ้าว
กูตาย
ตายได้ไงไหน
ไอ้เมื่อกี้มันกัดกูไปแล้วครั้งหนึ่งไง ไม้กางเขนกูแตก
ใช่เหรอ ออกออก
เอาออกไป
เออเดี๋ยวกูไปซื้อไม้
ไปเอาเลย
ออกไปออกไป
กางเขนก่อน
ออกออกได้แล้วเนี่ย เหลือ quest อะไรอ่ะ
ไม้กางเขนไง
อ๋อไหนอ่ะกูวิ่งตามมันก่อนตะกี้กูเห็นมัน
นิวเปิดกระจกดูดิกูจะไปใส่มัน
นี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงบันได
เครื่องลำ
ปล่อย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 กูเองกูเอง
โอเค มาแล้วมาแล้ว แต่กระจกยังไม่เห็นนะ
เอา
มันอยู่ในห้องไหนสักห้องอ่ะตรงบันไดตรงบันไดบันไดตรงตะเกีย
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
เออ บันไดกูเปล่าวะบันไดสองฝั่งด้วย
นี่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 กูสั่นละ
เอาดิเอาดิฆ่ามันดิกูก็สั่นไปกัน
หัวสั่น
อ้าว
มาดิ
ใครโดนวะ
ไม้เขนผ่านแล้วไม้เขนผ่านแล้ว
โอเค
ไม้เขนไม้กางเขน
เกลือไฟแสูงจ้า
เกลือไฟก มีกูมีนิ้วสองนิ้วสองนิ้วสองกูทำเองกูมีเกลือไฟ
โอเค แสงจ้าคือแสงจ้าคืออันนี้ป่าวะ
อยู่ไหนไม่อยู่ไหน อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละเฮ้ย
มาแล้วไอ้นี่ไงเนี่ย เอ้า
เอ
อยู่ๆก็โผล่มาให้ปลาอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโง่
อย่างวะ
<laughs> แสงจ้าผ่านยัง
ผีบอก นี่นี่ผีโยนผีโยนเกมมะเนี่ย
ยังยัง <laughs>
ผีบอกกูไม่เล่น
บอกไอ้เหี้ยมึงป่วนกันไม่ไหว
เฮ้ยมาแล้ว
แสงจ้า
มาแล้ว นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ขอแสงจ้า
โอ้โหรัว
โอ้มันมันแสงจ้าไม่ได้ด้วย
แสงจ้าไม่ได้วะ
แล้วกูไม่มีของกันแล้ว
มันน่าจะเล่นกูปะนี่ไง เรียบร้อย
ๆตอนนี้ผีโกรธมากนะครับจับคนรัวๆ
เออ
ใช่
ไม้ ไม้ไอ้นี่กูแตกแล้ว ไม้กางเขนอะ
ไม่หรอกไอ้พวกไม้กางเขนกับธูปอะเวลามันจับเราแล้วพอมันโดนมันจะทำให้โกรธด้วยนะ
ใช่เหรอ มาดิยิ่งโกรธยิ่งยิ่งโกรธ
เออมันทำให้เรามันให้ยิ่งจับจับเราอะแล้วแสงจ้านี่ทำไงใช้อุปกรณ์อะไร
ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งโกรธยิ่งชอบ
ใช้อุปกรณ์อะไร
ก็ไอ้นั่นแหละระเบิดแสงนั่นแหละไอเนี่ยไอไอเสาแสงเนี่ย
ยิ่ง ยิ่งโกรธผมยิ่งชอบ
แสงเหรอ
ผมยิ่งต้องเพิ่มพฤติกรรมในการแบบก้าวร้าว
เออเราลองทำให้มันกดจัดๆเลยปะ
มาดิ
เออ
มาดิ มาดิ
เนี่ยจะจับอีกละ
มาสิ มาสิวะ
We catch you we catch you we catch you
อ่า
We had you people bro bro
เฮ้ย นี่ไงได้แล้ว
เนี่ยแสง
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮ้ย จับได้แล้วจับได้แล้ว
We had you people bro bro
จับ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 
จับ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  เครื่องจับอยู่ไหนวะ ตะกี้อยู่ตรงนี้ ใครเอาไปไหนแล้ว เอ้า
เป้เป้คว้างไปแล้วมั้งน่ะ
ใช่เหรอ มันเอาโปเกบอลไปแล้วเหรอ
เออ
ไหนเปิดกระจกดูผี เฮ้ย อยู่ตรงไอ้เป้ <laughs> เรียบร้อย
เฮ้ย
เอ้า มันหายไปเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยกูตายกูตายกูตาย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เอ้า
เดี๋ยวช่วยยังไงเนี่ย มึงอยู่ห้องไหนกัน เอา
ผีจับรัวๆนะครับตอนนี้กำลังโกรธมาก
อ๋อ มัน
วิญญาณคงไม่ชอบเฮ้ย
เอ้ยนี่ไงนี่ไง จับมัน จับมัน
ไงมามาเออเออ
เออ ไป เรียบร้อย จบ โอ้โห ไม่จุก
เจียงซีฉันเลือกนาย
จุกบ่อยมากเลย
เออ
เรียบร้อย ผ่านไปได้ด้วยดี
โอเคพอสำหรับวันนี้
ใช่ครับ